สวัสดีครับเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุครับผมจะทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีซึ่งเป็นศาสตร์เก่าแก่มีมานานกว่าพันปีครับคลิปนี้เป็นการทำนายดวงให้กับชาวราศีพิจิกในช่วงปักแรกของเดือนมีนาคมปีพุทธศักราช 2565 และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับ ก่อนอื่นผมขออนุญาตใช้เวลาในการเปิดไพ่สักครู่นะครับ การทำนายดวงในครั้งนี้จะครอบคลุมระหว่างวันที่ 1 ไปจนถึงวันที่ 15 มีนาคม ปี 2565 ผู้ที่เกิดราศีพิจิกก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายน ไปจนถึงวันที่ 15 ธันวาคมนั่นเองครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับท่านที่จะดูดวงแบบลัคนาราศีและท่านที่จะดูดวงแบบราศีก็สามารถที่จะชมคลิปนี้ไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ แต่ก่อนที่จะไปชมการทำนายดวงให้กับชาวราศีพิจิกนั้นผมขออนุญาตฝากทุกๆท่านได้ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ชาวราศีพิจิกครับดวงของท่านในช่วงระหว่างวันที่ 1 ไปจนถึงวันที่ 15 มีนาคม ปี 2565 นั้นนี่คือไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ 1 ไพ่ King of Swords นั่นเองนะครับไพ่ใบนี้หมายความว่าชาวราศีพิจิกนั้นเป็นคนที่ตรงไปตรงมานั่นเองนะครับการพูดการจาอะไรต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบตรงผงผางสักนิดหนึ่งนั่นเองนะครับและนอกจากนั้นไพ่ใบนี้คือไพ่ The Strength นะครับผมก็คือไพ่ผู้หญิงแกร่งที่อยู่ในตำแหน่งที่ 3 ก็หมายความว่าทั้งผู้หญิงและก็ผู้ชายชาวราศีพิจิกนั้นเป็นคนที่มีความอดทนค่อนข้างสูงโดยส่วนมากแล้วนะครับชาวราศีพิจิกเมื่อตอนที่อายุยังน้อยเนี่ยมักจะมาจากครอบครัวที่ค่อนข้างลำบากนะครับงานหนักเหนื่อยอะไรต่างๆนั้นท่านผ่านมาหมดแล้วมีประสบการณ์ในชีวิตทางด้านนี้มาพอสมควรแล้วดังนั้นชาวราศีพิจิกนี่อาจจะมองดูแล้วเป็นคนที่ใจดำกับคนที่ไม่ค่อยที่จะสู้การสู้งานสักเท่าไหร่หมายความว่าบางท่านนี่นะครับมาขอความช่วยเหลือทั้งๆที่ไม่ได้พยายามช่วยเหลือตัวเองมาก่อนอะไรประมาณนี้ชาวราศีพิจิกจะไม่ชอบคนที่ในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับเพราะว่าชาวราศีพิจิกนั้นเป็นคนที่เคยลำบากมาก่อนนะครับผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านปัญหาอุปสรรคต่างๆมามากมายถ้าว่าคนคนนั้นนี่นะครับเขาเป็นคนที่ต่อสู้ดิ้นรนจนสุดความสามารถแล้วจึงมาขอความช่วยเหลือนี่แหละนะครับชาวราศีพิจิกจะยินดีให้ความช่วยเหลือคนประเภทนี้นั่นเองนะครับจะเป็นในลักษณะแบบนั้น ชาวราศีนี้นะครับผมเหมาะกับทางด้านของงานที่เกี่ยวข้องกับการเป็นตำรวจทหาร เพราะว่าเป็นคนที่ตรงไปตรงมา และที่สำคัญก็คือเป็นคนที่อยู่ในระเบียบวินัยนะครับ อาจจะเป็นคนที่ชอบใช้อำนาจสักนิดหนึ่งนะครับ บริวารหรือว่าลูกน้องนี่นะครับมักจะเกรงกลัวนะฮะเกรงกลัวในอำนาจของท่าน แต่ว่าลับหลังแล้วจริงๆเขาไม่ได้รักท่านจริงนะครับ สิ่งที่เขาต้องปฏิบัติตามคำสั่งของท่านนั้น เพราะเขาเกรงกลัวในอำนาจของท่านนั่นเองนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะฮะชาวราศีพิจิกเป็นคนที่ทำบุญคนไม่ขึ้นนั่นเองนะครับ การที่ช่วยเหลือใครแล้วจะให้เขามาตอบแทนเนี่ยอันนี้ไม่ค่อยมีนะครับ แต่ถ้าหากว่าเป็นการทำบุญเพื่อช่วยเหลือชีวิตมนุษย์หรือว่าเพื่อนมนุษย์ อันนี้ทำไปเถอะนะครับ เป็นบุญเป็นกุศลที่ดีให้กับชาวราศีพิจิกอย่างแน่นอนนะครับ ถ้าพูดถึงการงานล่ะ ในช่วงของต้นเดือนมีนาคมนี่การงานของท่านค่อนข้างที่จะหนักนะครับ มีปัญหาเยอะแยะที่จะต้องแก้ไขนะฮะ ดังนั้นชาวราศีพิจิกครับ ตัวท่านเองจะต้องมีความอดทน ที่จะต้องให้ผ่านพ้นในช่วงของต้นเดือนมีนาคมนี้ไปให้ได้ เพราะว่าการงานของท่านนั้นค่อนข้างที่จะมีปัญหาเยอะพอสมควร และอีกอย่างหนึ่งนะครับวงงานของชาวราศีพิจิกนั้น จะค่อนข้างมีปัญหาอย่างเช่นไพ่ใบนี้ก็คือไพ่เก้าไม้เท้าที่อยู่ในตำแหน่งที่ 8 ตรงนี้นี่นะครับ นั่นหมายความว่าเจอปัญหาค่อนข้างเยอะนะฮะปัญหาจากคนนั่นแหละนะครับ ปัญหาจากวงงาน ปัญหาจากแผนกของท่าน มีการแข่งแย่งชิงดี มีการแบ่งเป็นฝักเป็นฝ่าย เอาแต่ใจตัวเองนะครับ ไม่มีความรักสมัครสมานสามัคคีกัน ก็เลยทำให้การทำงานของท่านนั้นไม่มีเอกภาพนั่นเองนะครับ แล้วก็ตอนนี้อาจจะเกิดปัญหาเกี่ยวกับข้อผิดพลาดขึ้นมา เกี่ยวกับงานของท่านนั่นเองกำลังอยู่ในช่วงของการแก้ไข หากว่าการแก้ไขในครั้งนี้ ไม่มีคนมาคอยฉุดรั้งนี่นะครับ ปัญหาต่างๆ ตรงนี้นั้นก็จะสำเร็จรุ่ล่วงไปได้ด้วยดี ตัวท่านเองนั้นก็แค่เสมอตัวนะครับ แต่ถ้าหากว่าการแก้ไขงานในครั้งนี้เกิดความผิดพลาดขึ้นมานี่นะครับ ต้องบอกเลยนะฮะว่าชาวราศีพิจิกนั้นจะต้องรับผิดชอบไปเต็มๆ ตัวท่านเองนะมีโอกาสที่จะต้องมีการโยกย้ายไปดูแลงานด้านอื่น หรือว่าไปดูแลงานแผนกอื่น หรือว่าตัวท่านเองนั้นอาจจะมีข่าวร้ายมากกว่านั้นก็คือ ถูกพิจารณาให้ออกนั่นเองนะครับ ในช่วงของต้นเดือนมีนาคมนั้น เรื่องการเรื่องงานของชาวราศีพิจิกค่อนข้างที่จะตึงเครียดเลยทีเดียวนะครับ ต้องบอกอย่างนั้นเลยนะฮะลักษณะงานแบบนี้ และนอกจากนั้นนะครับไพ่เก้าไม้เท้าเนี่ยยังหมายความว่าบางหน่วยงานนี่นะครับอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของทุจริตเกิดขึ้น ตัวท่านเองนี่นะครับอาจจะติดล่างแห่ไปด้วย เพราะว่าแผนกของท่านหรือว่าหน่วยงานของท่านนั้น เป็นผู้ดำเนินการนั่นเองนะครับ ตอนนี้อยู่ในระหว่างการสอบสวนนั่นเองนะครับ ยิ่งการสอบสวนก็ยิ่งทำให้ตัวท่านนั้นค่อนข้างที่จะเครียดมากๆเลยอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับสำหรับความหมายของไพ่เก้าไม้เท้าไม่ค่อยดีนะครับ ถ้าเป็นในเรื่องราวของงาน เอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะครับงานด้านดีก็มีอย่างไพ่ใบนี้ก็คือไพ่ King of Wands นะครับที่อยู่ในตำแหน่งที่ 6 ตรงนี้ไพ่ใบนี้นี่หมายความว่าชาวราศีพิจิกนั้นเป็นคนที่มีอารมณ์ดีเป็นคนที่มีอัธยาศัยไมตรีดีเป็นคนที่มีความโดดเด่นในการพูดการคุยจริงๆแล้วนี่นะครับคนที่จะเจริญเติบโตในหน้าที่การงานได้เกี่ยวกับเรื่องของการพูดการคุยการนำเสนอมันต้องชัดเจนนะครับถ้าหากว่าท่านมีตรงนี้นี่ก็คือหนึ่งหัวข้อของคนที่จะปฏิบัติงานได้ค่อนข้างดีนั่นเองนะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับชาวราศีพิจิกนั้นจะเป็นคนที่มีไอเดียมีความคิดค่อนข้างที่จะเป็นหัวก้าวหน้าเป็นหัวสมัยใหม่สักนิดหนึ่งนะครับแล้วก็มักจะคาดการณ์อะไรต่างๆไม่ค่อยผิดแต่ว่าตัวท่านเองนั้นหากได้ร่วมงานกับคนที่เป็นคนหัวสมัยเก่าคนหัวแบบอนุรักษ์นิยมซะหน่อยนี้นะครับก็จะมองว่าตัวท่านเองนั้นมีความคิดที่เป็นอันตรายอย่างยิ่งมีความคิดที่เสี่ยงมากอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับก็จะเกิดความขัดแย้งกันในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับและไพ่ใบนี้ยังหมายความว่าชาวราศีพิจิกนั้นเป็นคนที่มีความสนใจเกี่ยวกับเรื่องของเทคโนโลยีใหม่ๆแม้ว่าตัวท่านเองนั้นจะไม่เก่งทางด้านนี้แต่ก็เปิดกว้างคือเปิดใจที่จะรับสิ่งเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับในยุคปัจจุบันนี้เราต้องยอมรับว่าเทคโนโลยีต่างๆนี่นะครับมันเข้ามาแทนที่อะไรหลายๆอย่างได้นะครับแล้วถ้าหากว่าเราใช้งานเป็นพร้อมที่จะเรียนรู้มันก็จะช่วยงานเราได้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับผมฉะนั้นฝากชาวราศีพิจิกในเรื่องนี้ด้วยก็แล้วกันนะครับคราวนี้เราไปกันที่ไพ่ใบนี้ต่อเลยก็แล้วกันไพ่เดทเนี่ยแน่นอนนะครับทุกคนกลัวไม่อยากจะได้ไพ่ใบนี้จริงๆแล้วไพ่ใบนี้นี่นะครับมีทั้งมุมดีแล้วก็มุมไม่ดีแต่ว่ามุมไม่ดีเนี่ยมันเยอะนะครับประมาณ 90% มีเพียง 10% นะครับสำหรับความหมายของไพ่เดทที่เป็นด้านดีด้านบวกนั่นเองก็คือผู้ที่ทำงานราชการนะครับเป็นตำรวจทหารเป็นบุคลากรทางการแพทย์นะครับหรือว่าคนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับการค้าการขายพวกก๊าซหุงต้มพวกน้ำมันเชื้อเพลิงทั้งหลายเหล่านี้คนที่ทำงานเกี่ยวกับการขายประกันนะครับไม่ว่าจะเป็นประกันภัยประกันชีวิตอะไรประมาณนี้ถ้าเป็นด้านนี้จะดีนะครับคนที่เป็นข้าราชการตำรวจทหารหรือว่าบุคลากรทางการแพทย์ก็หมายความว่าตัวท่านเองนั้นอาจจะมีการโยกย้ายงานไปดูแลงานด้านที่มีความสำคัญต่อองค์กรอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับนั่นก็หมายความว่าตัวท่านเองนั้นได้รับการส่งเสริมสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่นั่นเองนะครับชาวราศีพิจิกส่วนท่านที่ทำธุรกิจหรือว่าทำมาค้าขายอย่างที่ผมบอกไปเมื่อครู่นี้ก็หมายความว่ารายได้ของท่านกำไรของท่านลูกค้าของท่านจะเยอะมากขึ้นนะครับในช่วงของต้นเดือนมีนาคมนั่นเองนะครับ มาที่ไพ่ใบนี้กันบ้างนี่คือไพ่1เหรียญไพ่ Ace of Pentacles นั่นเองนะครับ ไพ่ใบนี้ถ้าหากว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับอาชีพถ้าเป็นอาชีพเกี่ยวกับทางด้านของพวกจิวเวลรี่ พวกร้านเพชรร้านพลอย พวกร้านทองอะไรพวกนี้นะครับ สินค้าประเภทนี้จะดีนะฮะจะดีมากๆในช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีร้านทองนี่จะดียังไงวะอะไรประมาณนี้นะครับบางคนอาจจะสงสัยจริงๆแล้วร้านทองเนี่ยเขาทำเงินหรือว่าได้กำไรอยู่2ทางนะครับก็คือการขายทองรูปพรรณนะครับถ้าเศรษฐกิจไม่ดีก็จะมีคนเอาทองนี่นะครับมาจำนองจำนำอะไรประมาณนี้เขาก็จะได้กำไรตรงส่วนนี้แหละนะครับผมก็คือพวกดอกเบี้ยอะไรต่างๆพวกนี้ ฉะนั้นร้านทองนี่นะครับเขาจะได้ทั้งการขายออกไปแล้วก็การรับมาจำนองจำนำอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับสำหรับทางด้านของไพ่ใบนี้จะดีและนอกจากนั้นก็ยังจะดีสำหรับผู้ที่ค้าขายเกี่ยวกับพวกเครื่องประดับนะครับทั้งของจริงหรือว่าจะเป็นของเลียนแบบก็ตามแต่จะเป็นในลักษณะแบบนั้นนะครับรับรองว่ายอดขายจะดีขึ้นกว่าในช่วงของเดือนที่ผ่านมาอย่างแน่นอนนั่นเองนะครับ ผมขออนุญาตวกมาที่ไพ่ The Strength หรือว่าไพ่ผู้หญิงแกร่งกันอีกสักนิดหนึ่งก็แล้วกันนะครับที่อยู่ในตำแหน่งที่ 3 ไพ่ใบนี้นี่นะครับถ้าเป็นปัญหาและอุปสรรคนั้นผมบอกเลยนะครับว่าชาวราศีพิจิกนั้นเป็นคนที่มีความอดทนเป็นอย่างยิ่งถ้าเป็นผู้หญิงชาวราศีพิจิกดูหน้าตาสะสวยผู้หญิงนี่นะครับแต่ว่าจิตใจนั้นเป็นคนที่เหมือนกับผู้ชายเลยนะครับคือสู้เหมือนกับผู้ชายถึงไหนถึงกันว่างั้นเถอะนะฮะคือร่างกายนั้นเป็นหญิงแต่ว่าจิตใจนั้นเป็นชายจริงๆนี่คือชาวราศีพิจิกนะครับในช่วงของต้นเดือนมีนาคมนั้นตัวท่านอาจจะเจอปัญหามากมายที่จะเข้ามาอย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งถอยนะครับชาวราศีพิจิกกัดฟันแล้วก็ต่อสู้กันอีกสักนิดหนึ่งแล้วท่านจะประสบความสำเร็จอย่างที่หวังอย่างแน่นอนเลยนะครับเมื่อถึงเวลานั้นท่านจะรู้สึกว่าภาคภูมิใจเป็นอย่างมากเป็นในลักษณะแบบนั้นนั่นเองนะครับชาวราศีพิจิกครับ คราวนี้เราจะไปคุยกันถึงเรื่องของการเงินของชาวราศีพิจิกกันบ้างว่าเป็นอย่างไรกันบ้างเริ่มต้นกันที่ไพ่เหรียญใบแรกนะครับที่อยู่ในตำแหน่งที่2นี่คือไพ่6เหรียญนั่นเองนะครับชาวราศีพิจิกไพ่ใบนี้หมายความว่าตัวท่านเองนั้นจะได้ใช้เงินค่อนข้างเยอะนะครับในช่วงของต้นเดือนมีนาคมอาจจะใช้ในการช็อปในการซื้อสินค้าในการซื้อของที่เราอยากได้หรือว่านะครับอาจจะใช้เงินเพื่อในการทำบุญทำกุศลช่วยเหลือสังคมหรือว่านะครับอาจจะได้ใช้เงินเพื่อในการลงทุนอะไรต่างๆพวกนี้จริงๆแล้วการใช้เงินเพื่อการลงทุนมันก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะคนเราทำมาค้าขายก็ต้องมีทุนใช่ไหมครับการที่เงินมันออกไปในลักษณะแบบนี้มันก็ยังมีความหวังว่าสักวันหนึ่งมันจะได้กลับเข้ามานั่นเองนะครับผมและไพ่ใบนี้นั้นยังอาจจะหมายถึงว่าบางท่านนี่นะครับที่อาจจะมีปัญหาติดขัดด้านของการเงินกำลังอยู่ในช่วงของการยื่นกู้กับสถาบันทางการเงินหรือว่าขอสินเชื่อในการซื้อบ้านซื้อรถอะไรพวกนี้นะครับท่านจะได้รับการอนุมัติอย่างแน่นอนในช่วงของต้นเดือนมีนาคมสำหรับความหมายด้านดีของไพ่6เหรียญนั่นเองนะครับ เสร็จแล้วก็มาต่อกันที่ไพ่1เหรียญนะครับผมหรือว่าไพ่ Ace of Pentacles นั่นเองนะครับที่อยู่ในตำแหน่งที่ 4 ไพ่ใบนี้หมายถึงลาภลอยนั่นเองนะครับหมายถึงโชคลาภนะฮะนั่นก็หมายความว่าชาวราศีพิจิกนะครับในช่วงของต้นเดือนมีนาคมตัวท่านเองนั้นมีโอกาสที่จะได้โชคลาภจากการเสี่ยงดวงนั่นเองนะครับโชคลาภก้อนใหญ่มาถึงชาวราศีพิจิกแล้วนะครับดังนั้นชาวราศีพิจิกที่ชอบในการเสี่ยงดวงซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่อะไรทั้งหลายนี่นะครับท่านมีโอกาสที่จะถูกรางวัลใหญ่มีโอกาสที่จะได้เงินก้อนใหญ่เข้ามาในช่วงของต้นเดือนมีนาคมนี้อย่างแน่นอนนะครับแต่ถ้าหากว่าพูดถึงดวงที่เกี่ยวข้องกับทางด้านของโชคลาภทั้งหลายเหล่านี้ขออนุญาตทำความเข้าใจกับชาวราศีพิจิกสักนิดหนึ่งก็แล้วกันนะครับว่าแม้ว่าตัวเราเองจะเป็นชาวราศีพิจิกเหมือนกันนี่นะครับแต่ว่าก็ไม่ได้หมายความว่าชาวราศีพิจิกทุกท่านนั้นจะได้เงินก้อนใหญ่เหมือนกันหมดทั้งหมดอย่างนี้ไม่ใช่นะครับอยู่ที่ดวงอยู่ที่วาสนาของแต่ละท่านอยู่ที่บุญกุศลที่ท่านได้สั่งสมมาอาจจะได้ไม่เท่ากันหรือว่าบางท่านนั้นอาจจะไม่ได้เลยจากการเสี่ยงแต่ว่าอาจจะไปได้แก่การค้าการขายหรือว่าการทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่จะได้เงินมาแบบฟลุกๆแบบนี้ก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันสำหรับความหมายของไพ่ Ace of Pentacles นั่นเองนะครับคราวนี้มาดูซิว่าถ้ามีโชคจากการเสี่ยงจริงๆจะได้เงินก้อนใหญ่ขนาดไหนเขาบอกว่าให้มาดูไพ่เหรียญใบถัดไปนี่คือไพ่9เหรียญนะครับที่อยู่ในตำแหน่งที่7ตรงนี้โอ้โหถือได้เลยนะครับว่าเป็นไพ่การเงินที่ใหญ่มากเลยนะครับไพ่การเงินใบนี้นั้นหมายความว่าหากว่าท่านได้เงินมาจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนี่นะครับจะได้ใหญ่ขนาดที่ว่าสามารถที่จะซื้อบ้านหลังใหญ่ๆได้เลยนะครับหรือว่าบางท่านนั้นอาจจะได้ออกรถใหม่ป้ายแดงอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับก็ต้องถือว่าเป็นเงินก้อนใหญ่มากๆสำหรับความหมายของไพ่9เหรียญนั่นเองนะครับฉะนั้นดวงการเงินของชาวราศีพิจิกนี่นะครับต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งราศีที่มีโชคมีลาภและมีเงินก้อนใหญ่เข้ามาในช่วงของต้นเดือนมีนาคมนั่นเองนะครับเป็นอีกหนึ่งราศีที่จะรวยมากๆเลยทีเดียวนะครับ คราวนี้นะครับเรามาคุยถึงเรื่องของความรักของชาวราศีพิจิกกันบ้างนะครับว่าความรักของท่านในช่วงของต้นเดือนมีนาคมนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างนั่นเองนะครับท่านมีไพ่ The Lover นะฮะที่อยู่ในตำแหน่งที่ 9 ตรงนี้นี่คือเรื่องของความรักของชาวราศีพิจิกบางคู่บางท่านนี่กำลังอยู่ในช่วง in love นั่นเองนะครับนั่นหมายความว่าบางท่านนี่นะฮะกำลังปวดหัวอ้าวเขาเรียกว่าเป็นทุกขลาภนะครับตัวท่านเองนั้นมีเสน่ห์มากๆจะมีคนเข้ามาในชีวิตแต่ว่ามันมีเยอะจนเกินไปนั่นเองหมายความว่าตัวท่านเองนั้นอาจจะมีคู่อยู่แล้วอาจจะมีคนรักอยู่แล้วแต่ว่ามาเจออีกคนหนึ่งเข้าอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับทั้งๆที่เราก็แต่งงานแล้วอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะฮะแต่ว่ามาเจอคนถูกใจทีหลังจะทำยังไงล่ะคราวนี้นะครับมาเจอไม้งามเมื่อยามขวัญบินเนี่ยลำบากจริงๆเลยนะฮะปวดหัวไม่รู้ว่าจะเลือกใคร เอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะครับถ้าหากว่าท่านเลือกตามใจของท่านตัวท่านเองนั้นจะเกิดรักสามเศร้าขึ้นมาทันทีและมีโอกาสที่จะเจอปัญหาในครอบครัวขึ้นมาได้นะครับถ้าหากว่าอีกฝ่ายหนึ่งนั้นจับได้หรือว่ารู้นี่นะฮะบอกได้เลยนะครับว่าครอบครัวของท่านนั้นแตกแยกเลิกรากันอย่างแน่นอนครอบครัวที่มีความสุขอาจจะกลายเป็นนรกในพริบตาขึ้นมาได้ฉะนั้นฝากชาวราศีพิจิกคิดให้ดีไตร่ตรองให้ดีด้วยกันแล้วกันหากว่าเรามีคู่นั่นหมายความว่าเราตัดสินใจได้เลือกไปแล้วนี่นะครับก็ควรที่จะซื่อสัตย์กับคู่ของเราปัญหาต่างๆมันถึงจะไม่ได้เกิดนั่นเองนะครับชาวราศีพิจิก ส่วนคนที่เป็นโสดนะครับผมอาจจะหาคู่ยากสักนิดหนึ่งโดยเฉพาะยิ่งคุณผู้หญิงชาวราศีพิจิกนี่นะครับไพ่ The Strength นี่นะครับก็หมายความว่าเป็นดวงของผู้ชายนั่นเองนะครับหากว่าคู่ของท่านนี่นะฮะเขาเป็นคนที่ไม่ยอมท่านก็อยู่ด้วยกันลำบากนะครับมีโอกาสที่จะเลิกราต่อกันแล้วก็ไพ่ใบนี้นั้นผู้หญิงชาวราศีพิจิกเป็นคนที่เลือกคู่ที่เรื่องของความสามารถเป็นหลักนั่นเองนะครับผมหมายความว่ายังไงเพราะว่าชาวราศีพิจิกนั้นโดยส่วนมากแล้วจะเป็นคนเก่งทั้งผู้หญิงและผู้ชายมีโอกาสที่จะเติบโตในสายงานทั้งราชการหรือว่ารัฐวิสาหกิจหรือว่าภาคเอกชนนะครับมีโอกาสที่จะเป็นผู้บริหารตำแหน่งการตำแหน่งงานค่อนข้างดีและที่สำคัญก็คือรายได้เงินเดือนค่อนข้างเยอะดังนั้นคนที่จะมาจีบท่านท่านก็เลยวางเป้าหรือว่าวางแผนไว้ค่อนข้างเยอะค่อนข้างสูงอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับคือคนที่จะมาจีบผู้หญิงชาวราศีพิจิกนั้นจะต้องเก่งกว่าตัวเขาหากว่าเก่งเท่าตัวเธอนี้เธอก็ยังไม่สนใจนะครับจะต้องเก่งกว่ามีความสามารถที่มากกว่ามีหน้าที่การงานที่ดีกว่ามีฐานะที่ดีกว่าอะไรประมาณนั้นก็เลยอาจจะหาคู่ยากอยู่สักนิดหนึ่งนะครับชาวราศีพิจิกจะเป็นในลักษณะแบบนั้นในด้านความรักของผู้ชายชาวราศีพิจิกกันบ้างล่ะนะครับผมจะเป็นอย่างไรกันบ้างถ้าเป็นไพ่ The Strength นั้นก็หมายความว่าผู้ชายชาวราศีพิจิกบางท่านนี่นะครับจะรักแฟนมากให้เกียรติแฟนมากก็คือให้เกียรติแฟนนั้นเป็นผู้นำของครอบครัวนะฮะตัวเองยอมที่จะเป็นช้างเท้าหลังเป็นผู้ตามอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับถ้าเป็นแบบนี้ก็โอเคนะฮะแต่อาจจะมีคนค่อนขอดสักนิดหนึ่งนะครับก็ไม่ใช่ใครหรอกนะฮะคนใกล้ตัวพวกเพื่อนๆของเราก็อาจจะบอกว่าเฮ้ยกลัวเมียนี่หว่าอะไรประมาณนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับความหมายของผู้ชายที่เกิดราศีพิจิกสำหรับไพ่9เหรียญก็หมายความว่าผู้ชายชาวราศีพิจิกนั้นจะได้แฟนที่มีฐานะที่ดีกว่านั่นเองนะครับเพียงแต่ว่าชื่อทรัพย์สินต่างๆนั้นจะเป็นของฝ่ายหญิงหรือว่าของแฟนของท่านนั่นเองอย่างนั้นเป็นต้นนั่นเองนะครับสำหรับความหมายของไพ่ใบนี้แต่ถ้าเป็นด้านความรักที่ไม่ดีบ้างล่ะนะครับจะเป็นอย่างไรกันบ้างก็คือไพ่เดทนี่แหละนะฮะเป็นไพ่ความรักที่ไม่ค่อยดีอย่างแน่นอน ชาวราศีพิจิกบางคู่นี่นะครับอาจจะมีปัญหากันมายาวนานแล้วล่ะนะครับไม่ใช่ว่ามาเกิดปัญหาเฉพาะในช่วงของต้นเดือนมีนาคมเท่านั้นมีปัญหาละหองละแหงกันมานานทะเลาะเบาะแว้งกันบ่อยบางคู่นี่นะครับมีการใช้กำลังตบตีกันบ่อยๆอะไรประมาณนี้นั่นเองถ้าหากว่าขืนปล่อยไว้อย่างนี้นะครับยังคบกันต่อไปนี่นะฮะมีโอกาสที่จะเกิดโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ขึ้นมาได้นะครับชาวราศีพิจิกถ้าหากว่าความรักของท่านใช้ความรุนแรงแบบนี้ เป็นไปได้เลยนะครับไพ่ใบนี้หมายความว่าพอมาถึงในช่วงเดือนมีนาคมนั้นท่านอาจจะมีการเลิกราหย่าร้างกันไปนั่นเองนะครับถ้าหากว่าอยู่กันด้วยความรุนแรงแบบนี้ผมว่าเลิกราหย่าร้างกันไปเถอะนะฮะไปพักใจแล้วก็รอจังหวะหาคนใหม่คนที่ใช่สำหรับเราจะดีกว่านั่นเองนะครับส่วนไพ่เก้าเหรียญนี้นะครับสำหรับคุณผู้หญิงบางท่านนั้นอาจจะเป็นเศรษฐีนีเป็นแม่ม่ายมีทรัพย์สินเงินทองมากมายแต่ว่าอาจจะขาดคู่เคียงกายอะไรประมาณนี้นะฮะตัวท่านเองนั้นสามีอาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยก็คือจากเราไปก่อนอะไรประมาณนี้แต่ว่าตัวท่านเองนั้นก็เป็นคนที่มีทรัพย์สินเยอะแยะมากมายอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับสำหรับความหมายความรักของไพ่ใบนี้นั่นเองนะครับ ก่อนจากกันในคลิปนี้นะครับชาวราศีพิจิกผมมีทริคดีๆที่จะนำมาฝากชาวราศีพิจิกกันนั่นเองนะครับชาวราศีพิจิกบางท่านนั้นอาจจะเจอปัญหาแบบนี้นั่นหมายความว่าดวงของชาวราศีพิจิกในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาเวลาที่เราดู YouTube จากหมอดูคนไหนก็ตามแต่เขาก็บอกว่าราศีพิจิกดีอย่างนั้นดีอย่างนี้แต่ทำไมตัวเราไม่ดีต่อเนื่องกันมา 3-4 ปีอย่างนี้ไม่ดีเลยชีวิตก็ไม่ดีนะครับผมโรคภัยไข้เจ็บก็เยอะนะฮะบางท่านนี่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการเงินชักหน้าไม่ถึงหลังนะครับรายรับไม่พอกับรายจ่ายหรือบางท่านนี่นะครับมีปัญหาเรื่องของความรักคือเป็นโสดอยู่ตลอดเลยนะครับมีคนเข้ามาอยู่ตลอดเหมือนกันแต่ว่าเจอคนไม่ดีนะครับเจอแต่คนที่มาหลอกลวงอะไรประมาณนี้นะครับทำให้เราช้ำใจอกหักอยู่บ่อยๆอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับอยากให้ชาวราศีพิจิกลองพิจารณาหาสาเหตุที่แท้จริงว่าที่มันเกิดอย่างนี้มันเกิดจากอะไรมันอาจจะมีกรรมหนักหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งที่เราไปทำกับคนที่มีพระคุณไว้หรือเปล่านั่นเองนะครับก็คือเรื่องของพ่อแม่ผู้ที่มีพระคุณต่อเราเป็นอย่างยิ่งนี่แหละนะครับเชื่อไหมครับว่าคนเราเนี่ยเวลาคุยกับคนอื่นเนี่ยเราคุยดีหมดนะครับคุยกับเพื่อนร่วมงานคุยกับคนนั้นคุยกับแฟนคุยดีแต่ว่าเวลาคุยกับพ่อแม่เนี่ยมักจะคุยไม่ดีนะครับบางคนนี่นะฮะพ่อแม่คุยไม่ได้เลยกระโชกโฮกฮากใช้คำพูดที่รุนแรงนะครับบางทีนี่คุณพ่อคุณแม่ถึงกลับไปร้องไห้เลยอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับไม่น่าเชื่อว่าลูกที่เราดูแลมาตั้งแต่อ้อนแต่ออกเลี้ยงดูมาอย่างดีนะครับผมและที่สำคัญคุณพ่อคุณแม่นี่ต้องเหนื่อยยากมากๆกว่าที่จะเลี้ยงลูกได้โตขนาดนี้พอเขาปีกกล้าขาแข็งเท่านั้นแหละนะครับเวลาที่พ่อแม่บอกเตือนอะไรนี่ไม่ได้เลยนะฮะใช้คำพูดที่สวนกลับมาแต่ละครั้งนี่นะครับรับไม่ได้จริงๆเลยด้วยเหตุผลสิ่งเหล่านี้หรือเปล่านะครับถึงทำให้ชีวิตของเรานั้นค่อนข้างที่จะลำบากและไม่ประสบความสำเร็จเหมือนกับชาวราศีพิจิกคนอื่นนะครับลองแก้ไขตรงจุดนี้ดีไหมครับชาวราศีพิจิกเผื่ออะไรต่างๆนั้นมันจะได้ดีขึ้นนั่นเองนะครับไม่ลองไม่รู้ลองดูสักหน่อยก็ไม่เห็นจะเสียหายตรงไหนนะครับนั่นก็หมายความว่าในช่วงของเทศกาลสงกรานต์ปีใหม่ไทยเราก็คือเดือนเมษาที่จะถึงนี้เป็นช่วงที่หลายๆคนมีโอกาสที่จะกลับบ้านไปเยี่ยมคุณพ่อคุณแม่กันนั่นเองนะครับสำหรับท่านที่มีคุณพ่อคุณแม่อยู่ลองใช้วิธีนี้ดูนะครับก็ไปหาดอกไม้หรือว่าหาพวงมาลัยนะครับผมมาสักพวงสองพวงแล้วก็ยกขึ้นใส่หัวนะครับกราบขอโทษขออภัยคุณพ่อคุณแม่กับคำพูดคำจาที่เราทำไปโดยตั้งใจหรือว่าไม่ตั้งใจก็ตามแต่นะครับผมมีความมั่นใจว่าคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนี่นะครับจะให้อภัยลูกได้ และเมื่อคุณพ่อคุณแม่ให้อภัยแล้ว ตัวเราจะต้องไม่กลับไปพูดเหมือนเดิมอีก จะต้องระมัดระวังคำพูดเป็นอย่างยิ่งกับผู้มีพระคุณของเรานั่นเองนะครับ แล้วเชื่อไหมครับว่าหลายๆคนนั้นดีขึ้นนะฮะไม่ต้องนานเลยนะครับ เพียง1เดือน2เดือนจากนี้ไป อะไรต่างๆนั้นดีขึ้นชีวิตต่างๆมันดีขึ้น การงานต่างๆนี่มันดีขึ้นนะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่ส่งเสริมสนับสนุน มีโอกาสปรับตำแหน่งให้สูงขึ้น ได้รับค่าจ้างมากขึ้น หรือบางคนนี่นะครับที่มีปัญหาเกี่ยวกับความรัก ไม่นานเลยนะครับ เดือน2เดือนต่อมาได้ไปเจอคนรักใหม่ ดีมากๆ เอาใจเราดีมากๆ อย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับ เมื่อผมได้ยินเรื่องราวดีๆเหล่านี้ก็เลยนำมาฝากชาวราศีพิจิกนั่นเองนะครับเพื่ออะไรต่างๆนั้นมันจะได้ดีขึ้นนั่นเองนะครับ ชาวราศีพิจิก และนี่ก็คือดวงของชาวราศีพิจิกในช่วงระหว่างวันที่ 1 ไปจนถึงวันที่ 15 มีนาคม ปี 2565 นั่นเองนะครับ หากว่าท่านชมคลิปนี้แล้วชอบ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองนะครับ ขอกราบเชิญชวนชาวราศีพิจิกทุกท่านเมื่อท่านชมคลิปนี้จบแล้ว ขอรบกวนทุกท่านได้ช่วยไปแสดงความคิดเห็นใต้คลิปให้ผมด้วยนะครับ จะเป็นการติชมเพื่อให้กำลังใจกับตัวผม ก็ต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ และตัวผมเองก็จะได้นำเอาคำติชมของท่านนี่แหละ ไปปรับปรุงพัฒนาช่องเปลวเทียนพยากรณ์ให้น่าสนใจให้น่าติดตามดียิ่งขึ้นต่อไปนั่นเองนะครับ ขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์นุช่องเปลวเทียนพยากรณ์มาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ